เพลงคริสต์มาสนี้ร้องยังไง
This is
พี่
พี่น้องป.สี่สวัสดีจ้า
เย้
วันนี้เรานะครับก็
มีแขกรับเชิญคือ
เจฟาร์มครับ
เอ๊
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ช่วงนี้เออฉี่
ช่วงนี้เยี่ยวค่ะ
พอได้ยินว่าสวัสดีแล้วเป็นไงบ้าง
ชิบหาย
พวกเราวันนี้แต่งตัวมาในธีมของคริสต์มาส
เกี่ยวกับจิงก้อนเห็นไหม
เกมแบ็คเกมแบ็ค
แล้ว Please Attack นี่ใคร วันนี้เห็นว่าเราไม่ได้เล่นเกมกันมานาน
อ่า
เราก็เลยจะมากลับมาเล่นเกมกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่าเกมนี้มีชื่อว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มันก็จะขยันคิดชื่อเกมแก่ๆออกมา
เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงคริสต์มาสนี้ร้องยังไง
นึกว่าจะแบบคริสต์มาสหรรษา
ช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาส
เออ
สิ่งที่
เดินไปเดินที่ไหนเราก็จะได้ยินเพลงคริสต์มาสตลอด
ใช่
แต่ว่าแบบเคยสงสัยกันไหมว่าแต่ละเพลงเนื้อเพลงมันจริงๆเป็นยังไง เพราะเวลาร้องก็แบบว่าอยู่ในบ้านจ้าอยู่ในบ้านจ้าอยู่ในบ้านจ้าเราต้องอยู่ว่า
เอ็น ได้เอ็นได้เอ็นว่า Santa Claus is coming to town
อีก coming to town
เอาจริงก็ไม่ใช่แค่เพลงคริสต์มาส เพลงฝรั่งทั่วไปก็อย่างนี้
As it was, as it was, you know it doesn't say as it was, as it was.
อ่ะทำอะไรนะวันนี้
วันนี้อะ
เฮ้ยแต่เรามีเพลงคริสต์มาสเพลงหนึ่งนะที่เรารู้ว่ามันร้องว่าอะไร
ก็คือเพลง
คริสต์มาสที่ร้อนของพวกเรา
อ่า
<laughs>
ขายของก็อย่างนั้นเลย
อะไรนะ
tie-in tie-in ไม่มีลูกค้า tie-in
อ่ะเราฟังเพลงคริสต์มาสกันมาเนี่ยเรารู้ว่าจริงๆมันร้องว่าอะไรวันนี้เราเลยจะมา
อ่า
โชว์โง่
โชว์โง่ มาเขียนเนื้อเพลงออกมาเลยว่าเราคิดว่ามันร้องว่าอะไรแต่ละ
อ่า
อ่ะ
เพลง
เราจะเปิดเพลงแล้วเราก็เขียนเขียนเสร็จก็ให้ออกไปร้องออกไปร้องถ้าเกิดร้องไม่ถูกอ่ะ
อ่ะ
ร้องไม่ถูกอยู่แล้วแหละ
ร้องไม่ถูกก็ไม่เป็นไร
เออ
เราก็
แต่ว่าให้ให้
พอร้องกันคนละรอบจบเราก็มานั่งอ่านเฉลยกันแล้วก็จบ
เออ ใช่ใช่เริ่มเลยนะ
โอเค
อ่าแล้ววันนี้ก็เป็นพี่แนบ
เพลงแรกเพลงที่ทุกคนเคยร้องมาตั้งแต่เด็กๆเพลง Jingle Bell
โอเค ได้อยู่แล้วเพราะว่าเจเรียนโรงเรียนคริสต์เพลงพวกนี้เจร้องตั้งแต่เด็ก
พวกเราเรียนโรงเรียนคริสต์เขาเรียนถึงป .หก แล้วพอไปม .หนึ่ง นะเบญจมราชานุสรณ์นะโอ้โหเขาเจอช็อกอะเพราะว่าตอนเช้าของโรงเรียนคริสต์อะ
อืม เออ เป็นไง เออ
ผมนุ่มสลวย สะกดทุกสายตา
ก็แบบ ตอนเช้าของโรงเรียนคริสต์ก็จะสวดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นศาสนาคริสต์โอ้โหมหนึ่งมาโรงเรียนพุทธแผ่เมตตามาเลยกู
เอา
จริงเห
อืมใช่
งงเลยเออ
รอ
แล้วทุกวันศุกร์จะสวดพาหุงโอ้ย
เออ
ทุกวันเนี้ย
แล้วพาหุงนี่ต้องตักข้าวประมาณกี่กี่กระปุก
ใช่ก็ ก็สองสองกระปุกแล้วก็น้ำข้อหนึ่ง
เออ
อ้าวเดี๋ยวฟังก่อนฟังเพลง Jingle Bell
อ่า
เออป้านะ
ก่อนรอบนึงอ่ะนะ
ไรอย่างไรเยอะ
ไรอะ
ไรอย่าง
ไรเยอะ
ไรเยิ้ม
ไรเยอะอ่ะ
กดไหลย้อน
เอาฟัง
ต้องเขียนถึงท่อนไหน
เนี่ยเดี๋ยวเราฟังว่าจะเอาถึงท่อนไหน
อย่าบอกถึงท่อนนี้นะ
โอ้ยฟังแน่ไอ้เหี้ยมึงไปถามตอนท้ายก็ได้
นักพูดนักพูด
ก็หนูจำไม่
เอาละ
เฮ้ยแล้วไอ้
ฟังเลยนะฟังเลยนะไม่ได้เริ่มจากคำว่า Jingle Bell เริ่มจากคำว่าอะไรอ่ะ
เก่งกิ้งกูเกินตัวกะละกังกิ้งกูเก่งเก่
มันต้องเริ่มจากคำว่า Jingle Bell สิ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song.
อีสัน
Jingle Bell Jingle Bell
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle
เขียนทั้งเพลงเลยไหม
อ่ะถึงตรงนี้
one-horse open sleigh.
เปิดเอาไว้ทั้งวัน ก็ฟังไม่ออก ฟังเพลงนี้มาสามสิบปีถ้ามันฟังออกมันฟังออกไปตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ในความคิดอ่ะคือคิดว่าตัวเองอ่ะร้องได้มาตลอด
ใช่
จนมาถึงวันเนี้ย
เดี๋ยวให้ร้องทีละคน
อ่ะ
มาปล่อยก่อน
อ่ะตบมือให้ป้าย
Dash
อ่า โอเค
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
โอ้ยคนนั้นถูกว่ะ
Go the field we go, laughing all the way. Make the the lead,
ไม่รู้ได้ไงว่าถูก
making spirits bright.
ท่อนเมื่อ กี้ผิด
What fun it is to ride and sing a song tonight.
อ้าว
Oh, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Jingle Bell
All was fun it is to ride in the one horn open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in the one horn open sleigh.
เฮ้ยมัน
ผิดนะเพราะว่าไม่
เราไม่ได้ฟังกันแบบนี้
บรรทัดสองข้อสุดท้ายคุณคำว่าอะไร
Laughing all the way.
จิวเคนเอ็กซเรย์
อ่ะ
ของของใคร
อ่ะ
ของจิ๋ว
โอเค
อ่าโอเค
น้องไวร้องว่า Dancing to the snow
Dancing เต้นได้สนอดู
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะ
The one also X-ray
มีหลายคนกำลังเต้นอยู่เลยหนึ่งในนั้นกำลังเอ็กซเรย์โอเค
ข้อต่อไปคือโกก้า
ชื่อ
โกก้ากากิโก้ยูกิ
ชื่อตัวละคร ชื่อตัวละครยูกิ
Love is on the way.
อ่าโอเคเราไม่เราเลยเว้ย
Bells are on the ring.
อ่าระฆังหลายอันอยู่บนแหวน
The one red. This is feeling smile.
อ่าอันนี้รู้สึกเหมือนยิ้มอยู่นะ
ตอนต่อไปฟังไม่รู้เรื่องก็เลยเป็นโกโกกิกิกากากากิกากิกากากาโอ้
อ่าโอเคกากากิโก้
jingle bell jingle bell jingle all the way. Oh what fun I will survive.
ไอ้จะไปฆ่ามึงอ่ะ
Oh what fun I will survive in the one day open sleigh.
เอ้ย
สเลนี่คือเขียนยังไงนะ
S L A Y
S L A Y สเลคือแปลว่าฆ่า
โอเค นี่คือของน้องวาย
โอเค
ของเจเขียนภาษาไทย Dashing through the snow
พุ่งพุ่งไป
อ่า
พุ่ง
แต่ dashing ไม่รู้ dashing ไหนเขียนภาษาไทย dashing in the one oh so pen sleigh ภาษาสเปน
โอเค โอเคโอเค
เพนอ่ะเพน
Yeah, pen in Spain that mean um chill like yeah, like that. <laughs> Dashing through the snow
Dancing the snow.
in the one also pen sleigh dashing with we go laughing on the way.
ขำไปเรื่อยขำไปเรื่อยนี่ภาพกูเห็นเป็นแบบซานตาคลอสเมายา
แล้วก็ oh oh shitty go
เป็นขี้เหรอ
โอ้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  shit โอ้โอ้ shit ที go ก็คือ three to go อีกสามก้อนนะ
อ่า yeah.
ขอขี้อีกสามก้อนโอ้ shit three to go man
Jingle bell jingle bell jingle all the way on the way.
อ่อนนะ
Oh what fire
สบายดี
Oh what fire
วอตไฟ
and a dis to lie on the one also pen sleigh hey ก็คือเป็น
สเลเฮ
เป็นภาษาสเปนเหมือนเดิม
สเลเดียวกันไหม
sleigh เดียวกัน
ก็เปิดเพลงมาเขาจะร้องเท่าที่กอมั่นใจว่าถูกเท่านั้น
โอเค
อันไหนไม่ถูกก็จะไม่ร้องมาเลยอันไหนที่ก็ได้ยินชัดก็จะร้องออกมา
โอเค โอเค
Dancing to the snow Sleigh Way Bell Make it five two nine two nine two nine Jingle bell jingle bell jingle all the way Oh what fun in Crystal Light โอ้ดูว่าเราไปสำเพ็ง
ย้ำ ย้ำย้
Jingle bell jingle bell jingle all the way Oh what fun in Crystal Light โอ้รู้ว่าเราไปสำเพ็ง
แล้ว Crystal Light นี่อะไรอ่ะ Crystal List เหรอ
คริสตัลลิกับ missile รวมกันคริสตัลไลท์
แซนต้าเขาทำอะไรอ่ะ
เขายิง
เรามาลองดูเนื้อเพลงดีๆกันไหมเพลง Jingle Bell Dashing Through the Snow
Dashing
อืม
โอเค
เอ้ยถูกถูกแต่เป็นภาษาไทย
ถูกอ่ะ In a one horse open sleigh
Horse เหรอ
อ๋อ
horse ม้าเหรอ
อ๋อมันต้อง sleigh นี้ทำไมเราโง่อย่างวะ sleigh นี่ก็คือไอ้ลากเลื่อน
sleigh
อ๋อ
อ่ะ
อะ
เอ็กซเรย์
เออเคลื่อนผ่านไปตามแนวหิมะในรถม้าลากเลื่อน
ก็ถูกนะ
อ่า Oh the fields we go ข้ามผ่านพื้นที่ต่างๆมากมาย
Over
อ๋อ over the field we
อ๋อ
อืมแต่ว่ามันคงร้องแบบรวบ
go อ่าเดี๋ยว
อ๋
ไป
อ่าควบคำ
อ
อ๋อ
laughing all the way พร้อมเสียงหัวเราะและความสุข
Bells on bobtail อ๋อ
อ๋อ all the way
ตลอด ทางอ่า Bells on bobtails ring เสียง
อืม
อ๋อ
กระดิ่งตรงหางม้าดังแว่วกังวาน
อ๋อ
เบลเบลก็ถูกเบล
เฮ้ยของน้องมันเป็นโอชิปนะ
โอ้ชิ
Bells on bobtails ring making spirits bright
Bright เหรอ
อ๋
อ่า
ไอ้ยา
อ
What fun it is to laugh and sing จะมี อะไรสนุกเท่ากับการหัวเราะ
What fun is it to อ๋อ
อ๋
และร้องเพลงไปด้วย
to
อ
อ๋อ
A sleighing song tonight ขับรถ
อ๋
อ๋อ
ลากไปพร้อมครวญเพลงในคืนนี้
อ
โอ้ Jingle bell jingle bell jingle all the way
ออนเหรออ๋อ
Oh
เฮ้ย jingle เขียนอย่างนี้เหรอ jingle
อ๋อถูกแล้วนี่
ก็คือเสียงกลุ่งกริ่ง
In
เออ
ของกระดิ่งดองดอง <laughs> ของกระดิ่งดังกังวานกลุ่งกริ่งไปตลอดทั่วทุกหนทาง
in the one one
Oh what fun it is to ride ไม่มีอะไรสนุกไปเท่ากับได้นั่งอยู่ in
ไปสำเพ็งมีไหม
<laughs> in a one horse open sleigh บนรถเลื่อนที่ม้าลากไป
อ๋อ
โอเค
โอเค มึงปิ้นไปไหม
<laughs>
อ่ะลองพร้อมกันไหม
โอเคอ่ะร้องพร้อมกันร้องพร้อมกัน
อ่ะลองร้องของตัวเองพร้อมกันไหม Dashing
Dashing through the
Dashing through the
the go
snow in a one horse open sleigh
snow in the one horse open sleigh.
Play
Go the we
Go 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 go
Way up up
go, laughing on the way,
laughing on the way
Way Bell
Bells
bells on the door
on the tail
making spirits
Make it
Feeling fine
fly
What fun it is to ride and
Go go
Tonight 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 Jingle
sing and song.
Jingle bell,
bell Jingle bell
Jingle
jingle bell,
Jingle all
jingle
jingle all the
the
all the way.
way. Oh,
Oh, what
Oh what
what fun it
fun
fun it
is to
it is to ride in
is to ride เอารู้ว่า
ride on a
the one horse
เราไป
one-horse open
open
สำเพ็ง
sleigh.
sleigh.
Jingle bell Jingle bell
Jingle bell.
แต่ไม่ว่าเนื้อเพลงจะแตกต่างกันแค่ไหน
ก็ร้องกัน
พวกเรา ก็ร้อง
ถ้าใจ ใจเรารักกัน
อ่าโอเค
อ่ะ
เพลงแรก
โอเค
Jingle Bell อีกสักเพลง
อ่ะ
อ่ะ
โอเค Joy to the World
Joy to the world, the Lord is come.
ตั้งแต่ท่อนแรกจนถึงจบฮุกแรก
อืมอืม
โอเค
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
ภาษาสเปนมาอีกแล้ว
ก็น่าจะถูกหมด อันนี้ก็ฟังออกเกือบหมด เพลงที่แล้วเมื่อคืนซานตาคลอสไหลลงมา
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยกันเพลงนี้มันจะกล่าวถึงว่าเขามาถึงแล้ว
อืม
ใคร ใครวะ
ใครว่ามาถึงไอ้เหี้ย
ดนตรีเดียวกันเลยแต่เป็นคาราโอเกะ
อืม
Joy to the world, the Lord has come. Legendary unique. This is Iron Heart. This is no rule. And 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 sing. And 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 sing.
เขาเขามอไซค์
And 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 sing.
เทพแห่งแว้นแล้วเป็นซานต้ากำลังลงมาแท็กซี่แล้วมีกลุ่ม
Oh.
มอไซค์
And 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 sing.
มา ไหนลองร้องทีละทีละท่อนดิ
Joy to the world,
เออ
the Lord has come.
อ่าเออ
อ่า Legendary อยู่นี่พอเข้ามา The Lord has come พระเจ้ามาแล้วเนี่ยเนี่ยตำนานเลยตำนานอยู่นี่แล้วเขาไม่ได้มาคนเดียว
อ่า
This is Iron Heart
แนะน
เอา
Iron Heart
เอาฮีโร่มาด้วย
แนะน
Iron Heart
ไอรัตนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวไอรอนฮาร์ทค่ะ
This is no rule ไม่มีกฎที่นี่ไม่มีกฎคริสต์มาสไม่มีกฎ and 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 sing
มาแล้วเขา กลับมาแล้ว
and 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 sing
แสงซานต้ามาแล้ว
and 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 ทีอ๋อโอเคมา Teacher sing ให้คุณครูร้องบ้างประมาณนี้อันนี้ถูกหมด
อ่าโอเค ถูกหมดแล้ว
ถูกหมด
น้องบอกว่าน้องไปถูกหมดเหมือนกัน Joy to the world the Lord has come
ทำไม lost คุณมี S
Lord
โอเค
เป็นพระเจ้าหลายคน
โอ้ โหมาเลย
มา
เชงเม้งอะป่ะ ได้แค่วันนั้นวันเดียวแล้วมาหมด
โคโค่
Let earth receive Her King
อ๋อ
ที่อ๋อให้รับ
ให้โลก ให้โลกรับพร จากพวกเขา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราไปรับของขวัญจากเทพเจ้า
เชงเมง
เราไม่ได้อยู่ในหลุมใช่ไหม หรือว่า
Let every heart ให้หัวใจเรา
อ๋อใจทุก
อ่าดูดู
ทุกๆคน Prepare him rules
ดวง
คืออะไร
อะไรนะ
จะให้ให้ทุกๆคนเตรียมหัวใจเอาไว้
อืม
ที่จะเตรียมรับกฎของเขา
อ๋อ
เออ
And having a nature sing and having a nature sing and have and have
โอเค เชง เชงเมง
วิ่ง a nature sing
เชงเมงโอเคโอเคโอเค อ่า
อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวของของปอยมันเน้นถูก
ตาบอยอ่าได้โอเค
ของเจ๊กับ
เดี๋ยวเราจะดูโง่เกินไป
ตอนสุดท้ายมันคล้ายๆจิ๋ว
เจ๊ค่อนข้างคล้ายจิ๋วเหมือนกันใช่
เหรอ ในแง่ไหนในแง่ของเชงเม้งหรือว่าในแง่ของ
ในแง่ของของความถูกต้อง
อ๋อโอเค
คิดว่าน่าจะถูก
แล้ว Iron Heart อยู่ไหนในในเพลง
อยู่นี่
เขาอยู่ในข้างนี้เขาคนละเส้นเรื่องกัน
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
แล้ววาดรูปอะไรฟัง
ของเจ๊ Joy to the world the Lord is come
อ่า
อ่า
Let earth
ให้โลก
ให้โลก receive
อืม
รับ
the king
เออ
โอ้
เป็นไปได้
Yeah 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 that every heart
ทำให้ทุกคนแข็ง การมาของคิงทำให้ทุกคนแข็ง
ว่าความหมายมันแปลกๆนะ
แข็งแรงไง
อ่าแข็งแรง
เออ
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 prepare him through ก็คือเตรียมเตรียมตัวที่จะเอา
เดี๋ยวกด
อ่าโอเค
เขา
ผ่านเข้ามา
ผ่านเข้ามา
อ๋อ
prepare him through and have a nature sing and happen nature sing and
เออ เออ Happen Nature Sing
อ๋อมันปรากฏขึ้นมาว่าธรรมชาติร้องเพลงได้นะ
happen and have
ต้นไม้
อ่า
ยืนร้องเพลง
ใช่ and happen and happen and nature sing
อ่
อืม
ก็คือสามอีกครั้ง
า
อืม
โอเค
เราไปฟังอันที่ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ
<laughs> ปอยก็ไม่แน่ใจเพลงนี้
อ่า อ่า
Joy to the world the Lord is come
อืม
Let earth receive her king
อ๋
อ๋อ
ไม่รู้ถูกไหม
ให้โลกรับพระเจ้าของเขา
อ ออกมาจากดาวอื่น
มา
นาเน็กเหรอ
Let every heart heart หัวใจ
อ๋อ
ให้หัวให้ทุกหัวใจ
Prepare him room
ผิดแล้วฮาร์ดเนี้ยฮาร์ดนี่ฮาร์ด
มันต้อง hard hard แข็ง
โอเค Prepare him room อ่ะมันหมายถึงว่าตอนนี้พระเจ้ามาเกิดพระเยซูมาเกิดเกิดในห้องนั้นนะไอห้องที่มีแกะ
พระเยซูเออ อ๋อเออ
อืม
อ๋อให้เตรียมห้องให้ให้พระเยซูเกิดอ่า
เออ ห้องเตรียมห้องนี้ไว้เออ and have a nature sing
เออ
and have a nature sing
ของเหมือนผม
and have and have a nature sing
คุณจะอยากเขียนซ้ำๆคุณมันต้องมีท่อนอื่นบ้าง
ของมึงเงี้ยเงี้ยไม่ขึ้นเพลง
เพลงเนี้ยใครเรียนเครือซาเลเซียนเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยจะร้องเพลงนี้ภาษาไทยได้
พระทรงบังเกิด
ทรงบังเกิ ดโลกจงยินด
โลกจงยินดี
ี
ชูลี
ลีน้อมรับพระเจ้า
เออนี่แต่มันก็มีภาษาไทยทำไม ทำไมเราไม่ลองแปลมา
ให้ทุกดวงใจเต็มไว้คอยเฝ้าเชิญเราร้องเพลงเปล่งเสียงเชิญเราร้องเพลงเปล่งเสียงเชิญเรา
ดวงใจ เตรียมไว้คอยเฝ้า เชิญเราร้องเพลงเป็น
เชิญเราร้องเพลงเปล่งเสียง
อ่ะแปลเพลง Joy to the World Joy to the World the Lord is come
อื ม อ้าว
อ่า
เฮ้ยก็ถูก
มึงแก่ Let Earth receive her King
อ่า
อ๋อ Her King
โอเค
มันก็
Let
Legendary
ลี
you need
อยู่นี่ ตัวตำนานตัวตึงตัวตึงตัวตึงมาถึงโลกแล้ว
Let every heart
This is Iron Heart
Prepare Prepare him room
prepare him room and heaven and nature sing
อ๋อ Heaven หรอ
เออ
ไม่ได้ have อะ
นี่เป็นถ้าเป็นเพลงแรปเนื้อหาอย่างนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเพลง represent ตัวเองพอสมควรนะ
มัน
แบบเอ้ยกูมาแล้วนะพวกมึงต้องเฝ้านะ
อ่า ยอยอ
and nature Heaven
เออจัดหาห้องให้กูสักหนึ่งห้องเพราะกูจะมาแล้วพวกมึงต้องมอง
กูมาจากสวรรค์
ให้โลกอะกึกก้อง
เอออ่ะร้องพร้อมกัน
เพลงนี้ดูดีกว่าเพลงที่แล้วนะ ยกเว้นมึง
Joy to the world, the Lord is come is come นะ is come นะ
มันเหมือนเด็กที่เข้าแถว ยืนหลังสุดของห้อง
เด็กอ้วนอ่ะ
เลยอ่ะทุกคนอ่ะยืนสงบนิ่งใจกัน
ตอนเด็กๆเราเคยเห็นเด็กอ้วนที่อยู่ในโรงเรียนนึกออกไหมที่มันจะชอบกวนตีนแล้วมันแบบพอมันโตขึ้นแต่มันมันยังมีความเป็นอันเนี้ยมันแค่ยืดตัวขึ้นอ่ะ
เอาใหม่
Joy to the world,
Lord is come.
Let us receive
Let us receive
Let every heart prepare him room
This is the Iron Heart. This is no rule. And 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 and
Sing.
คุณอะคุณร้องตามคนอื่นแล้วคุณบอกให้คนอื่นร้องพร้อมกันไม่มีใครฟังของคนอื่นรู้เรื่องแล้ว
ไปนะแล้วคุณไปแง้นกับเขาทำไม
อ่ะโอเค
โอเค
หลังจากไม่ได้เล่นเกมมานานวันนี้ก็ได้
อืม
อืม
เล่นเกมแล้ว Merry Christmas นะคะทุกคนก็อย่าลืมไปฟังเพลง
อืม
อืม
คริสต์มาสที่ร้อนกันด้วย
แล้วถ้าไปสังเกตดูปากกอใน M ปากทุกคนใน เอ็ม วี ให้ดีๆ
อืม
ก็ไม่ได้ร้องถูก คริสต์มาสที่ร้อนอ่ะ
ไม่ใช่มีแค่แง้นแง้นแง้นที่ร้องไม่ถูกแต่เพลงนี้เพลงตัวเองร้องไม่ได้เหมือนกัน
ของตัวเองก็ร้องไม่ถูก ของตัวเองก็ร้องไม่ถูก
ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ Merry Christmas ทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะครับบาย
แชร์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 
ลาลาลาไปด้วยเพลงนี้อีกครั้ง
Joy to the world, the Lord has come.
To the world the Lord is come
Let earth receive her King.
Let us live
This is
This is
This is no
this is
รู้
And
<laughs>
and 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 sing and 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 sing.